ผู้เชี่ยวชาญในประเทศจีนนะครับออกมาแจ้งว่าที่เห็นพูดคุยกันเรื่องแบตเตอรี่ Solid State เนี่ยนะฮะดูเหมือนจะมาแล้วใช่ไหม
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยกว่าเราจะได้ใช้กันนะโน่นนะ2030 พี่หลามมี 3 ช่องเรื่อง IT ก็ล้ำหน้าโชว์เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆและเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศติดตามกันทั้ง 3 ช่องนะครับ เอ๊ะก็พูดกันอยู่เราก็เล่ากันอยู่แทบทุกวันทุกสัปดาห์ มันเหมือนมันจะมาแล้วนะ
คือจริง คือเท่าที่ได้ยินก่อนหน้านี้ที่ข่าวบอกก็คือประสบความสำเร็จในการผลิตในการออกแบบทุกอย่างแล้วเนี่ยแต่
ครับ
ข่าวล่าสุดเนี่ยเหมือนกับมีการออกมาพูดกันหลายคนว่า มันยังมาไม่จริงนะคือมาไม่เต็มตัว
คือเขามีการพูดว่าไอ้พอเราเล่นข่าวนักข่าวลงข่าวเรื่อง Solid State ปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันชักชวนให้นักธุรกิจเนี่ย
ครับ
ลงไปลงทุน
อือฮึ
ในอุตสาหกรรมของ Solid State เยอะขึ้น
แบบนี้ ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยในงานที่เขาจัดขึ้นอย่างงาน World Power Battery Conference
ครับ ครับ
ที่เสฉวนมณฑลเสฉวนเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
มีผู้เชี่ยวชาญออกมาเตือนครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบตเตอรี่
ครับ
Solid State เนี่ยกว่าจะผลิตได้จริงเนี่ยนู่นเลยหลังปี 2030 นะฮะเพราะว่าการทำแบตเตอรี่แบบ
อืม
Solid State เนี่ยมันเป็นการรื้อวิธีการผลิตแบตเตอรี่ใหม่หมดเลย
วางกระบวนการใหม่อืม
ถ้าเรารื้อระบบใหม่เราทำวิธีการผลิตแบบใหม่
ครับ ครับ
แปลว่าอะไรครับต้นทุนในการผลิตล็อตแรกๆเนี่ยสูงแน่นอน
โอ้สูงทะลุเพดานนะ
ครับผมแล้วแน่นอนจีนเนี่ยจะทำธุรกิจเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ต้องทำแบบว่า economy of scale
ครับ
เขาก็ต้องหาทาง reduce ต้นทุนให้ได้ก่อน
อื มครับ
ซึ่งกว่าจะทำเรื่องของการผลิตเตรียมให้พร้อมแล้วทำราคาให้ได้
ครับ
นะฮะเขาบอกว่าแค่ทดสอบนะ
ครับ
ปีหน้าคุณยังไม่เห็นเลย
อืม
2026 คุณจะยังไม่เห็นใครทดสอบด้วยกว่าจะได้ทดสอบกันเนี่ยทำเป็นไซส์เล็กๆออกมาแล้วเป็น production จริงแล้วเนี่ยเอาไปทดสอบกันเนี่ยนู่นนะปี 2027 เสร็จแล้วยังต้องปรับโครงสร้างวิธีการผลิตปรับต้นทุนการผลิต
อืม ครับ ครับ
อีกทั้งหมด
ครับ
นะฮะกว่าจะได้เริ่มต้นกันก็นู่นเลย
น่าจะประมาณ2030
2030 เป็นต้นไปเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ระหว่างนี้ก็อ่านข่าวกันไปพลางๆก่อนเอ๊ะนี่เขาบอกเราใช่ไหม
ถูกไม่ได้บอกเราให้
เขาบอกเราอ่านข่าวไปพลางๆก่อนแต่อย่าไปพูดว่ามันกำลังจะมาแล้วเราฝากบอกไปยัง
ให้
TikToker ทั้งหลายแหละดีกว่าว่าอย่าเพิ่งใช้คำนี้เพราะว่าคุณอาจจะเก้อเหมือนที่คุณเป็น
ครับ
TikToker ก็ได้
อ้าว
นะฮะคือแบบว่าเดี๋ยวเราจะมีแบตเตอรี่ Solid State ใช้กันแล้วนะครับ ผ่านไป3 ปียังไม่มีเลยครับ
ไม่แต่ก็ไม่ผิดนะเดี๋ยว คำว่าเดี๋ยวไม่จำกัดความลงในตัวรายละเอียดนี่ว่าเดี๋ยวนี้คือ3
เดี๋ยว
ปีก็ถือว่าเดี๋ยววะ
อ่ะ คนคอมเมนต์ก็บอกได้ถ้าคุณใช้คำว่าเดี๋ยวผมก็จะเม้นว่าเดี๋ยวกี่โมง
<laughs> เพราะ2030ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวก็ถึง2030
อีกกี่เดี๋ยว <laughs>
อ่า
นะฮะอันนี้คือดีนะเขาพูดกันจริงๆเลยนะคือเนี่ยเป็นประธานสมาคม
ครับ ครับ
วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศจีนคุณว่านกังนะฮะ
อืม
เรียกร้องให้มีการสร้างนวัตกรรมต่อเนื่อง
ครับ
นะฮะในแบตเขาบอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ทางที่เป็นไปได้นะ
ครับ
มันต้องเป็นแบตเตอรี่ semi solid state ไปก่อน เป็นลูกผสม
ผมก็บอกแล้ว
กึ่งเปียกกึ่งแห้งกึ่งน้ำกึ่งบกครึ่งน้ำครึ่งบก
เดี๋ยวจะไม่ใช่ละ
วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งครึ่งเซลล์เป็นน้ำครึ่งเซลล์เป็นแห้ง
อันละ ซึ่งจริงๆผมก็บอกพี่หลามที่คุยกันแล้วบอกว่ามันไม่น่าจะผลิตง่ายๆเพราะว่าปัญหาเรื่องต้นทุนนะฮะผมว่าในการผลิต solid state เนี่ยต้นทุนน่าจะเป็น
ถูกต้อง
key ใหญ่ที่นอกเหนือจากอะไรการพัฒนาเทคโนโลยี
ใช่ ใช่
การพัฒนาเทคโนโลยีเราอาจจะรู้แล้วว่ามันอาจจะต้องแบบผสมสารที่ไม่ใช่เป็นของแข็ง 100%
นี่ไง
มีการใส่สารเข้าไปเพื่อให้มันมีจุดนิดนึง
แล้วดูเราอ่านข่าวปุ๊บเนี่ยข้างล่างก็มีเลยสถาบันวิทยาศาสตร์นู่นนี่นั่นประสบความสำเร็จในการพัฒนาตัวนี้คือสำเร็จไงในการทดลองไง
ครับ ใช่ไงแต่ไม่ใช่ในการขาย
แต่ผลิตจริงไม่ได้
คือขายรอนิดนึงครับเดี๋ยวนี่เดี๋ยวบ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะ
ฮะ เดี๋ยวกี่โมงนะฮะ2030เรียกว่ารอ3ปีดีกว่าอย่าใช้คำว่ารอแป๊บหนึ่ง
ไม่ถ้านับ30ไม่ใช่3 ปีนะ
เออว่ะ
เกือบ5 ปีนะ
เดี๋ยว 5ปีนี่มันปีหน้ามัน26เองนี่ว่า
ถูกครับ5ปีนะ
26 27 28 29 30 5ปีรอ5ปีครับ Solid State นะฮะ
ตอนนี้ก็ใช้800 โวลต์กับแบตทั่วไปก่อนแล้วกัน
เห็นไหมรายการเราเนี่ยไม่ clickbait ไม่พูดให้คุณแบบ เพ้อฝัน
ครับ
เราพูดให้คุณสิ้นหวังไปเลยรอ5ปี
<laughs>
จบข่าว